วันนี้เราจะมาขจัดคราบเลือดคราบประจำเดือนที่ผ้าปูที่นอนกันนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ คราบเลือดอย่างนี้เลยนะคะ เราจะใช้ เอ่อ น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ลูกค้าทำผ้าให้เปียกก่อนนะคะ ผ้าเปียกอย่างนี้เลยนะคะ เราจะหยดน้ำสีแดงก่อนนะคะ เป็นชมพู หยดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นคราบเลือดที่เก่าอ่ะ หยดทีเดียวมันมันยังไม่หลุดทีเดียวลูกค้าสามารถหยดซ้ำได้นะคะ หยดนำร่องอย่างนี้ไปก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำสีขาวฉลากสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าตัวนี้ใช้ต้องระวังนะคะ มันกัดมือ ถ้าเราขจัดกับคราบเลือดน่ะ มันจะฟูๆขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นคราบเลือด อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เวลาโดนกัดมือก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า แล้วเราก็ไปล้างมือได้ไม่เป็นไรตามปกติได้เลย อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นคราบเลือดหยดลงไปจะเป็นฟองฟูๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ อันนี้เราจะขจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซักให้ดูก่อนนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติได้เลย นี่คือวิธีการสาธิตขจัดคราบเลือด กับร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ลูกค้า ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ